สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ 12 เดือนกันยายนปี 2024 นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐมอนในเมืองเป่ยลินนะครับนี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนัก เนื่องจากกองกำลังทหารมินองไลมีด่านมีฐานตรวจค้นประตูทางเข้าเมืองเป่ยลินนะครับมีทหารตำรวจประมาณ40 นายเฝ้าอยู่ในฐานแห่งนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นมีกันประมาณ2กลุ่มปิดล้อมหน้าล้อมหลังแล้วบุกเข้าโจมตีอย่างหนักในช่วงเวลา 9 โมงกว่าๆของวันที่ 10 ที่ผ่านมา ทำให้กองกำลังทหารมินองไลเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า7 นายบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับ เนื่องจากกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นวางแผนกันแล้วเข้าไปปิดล้อมด่านตรวจค้นพวกมินองไล ก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ2 ชั่วโมงทำให้ทหารมินองไลหลบหนีออกไปจากพื้นที่นะครับกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นบอกกับพี่น้องชาวบ้าน เวลาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นในพื้นที่ ให้หลบหนีออกไปให้เร็วที่สุดที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นกำลังใช้ปืนยิงกระหน่ำใส่พวกมินองไลแล้วมีพี่น้องชาวบ้านขับรถเครื่องผ่านมาตามท้องถนนไปถูกใส่พี่น้องชาวบ้านได้รับบาดเจ็บไป1 คนนะครับที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นในพื้นที่รัฐมอนนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองไลมีฐานทัพด่านตรวจค้นอีกจำนวนมากเฝ้าอยู่ตามประตูเมืองต่างๆชอบตรวจพี่น้องประชาชนที่ขับรถไปมาตามท้องถนนนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่มเทียบท้องถิ่น ร่วมกับกลุ่ม TPDF นะครับ2กลุ่มบุกเข้าโจมตีอย่างหนักกองกำลังทหารมินองไลอยู่ไม่ได้ต้องหลบหนีเข้าไปยังในเมืองเป่ยดีนะครับแต่กลุ่มเยาวชนกลุ่มพิทักษ์ท้องถิ่นหลังจากบุกเข้าโจมตีกองกำลังทหารมินองไลก็ถอนกองกำลังออกมาทันทีนะครับเนื่องจากติดกับประตูเมืองแล้วมีตำรวจทหารมินองไลที่อยู่ในเมืองเป่ยดินจำนวนมากเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ทันทีแล้วตั้งด่านตรวจค้นปิดเส้นทางไม่ยอมให้พี่น้องประชาชนขับรถไปมาในเมืองเป่ยดินหรือรัฐมอนนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะฉินนะครับนี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับ หลังจากทานกะฉินร่วมกับกลุ่มเยาวชนเข้ายึดเมืองผากันได้สำเร็จเมื่อหลายวันที่ผ่านมาแต่ก็ยังมีกองกำลังทหารมินองไลมีฐานเล็กฐานน้อยอยู่ในพื้นที่ประมาณ6 แห่งพร้อมกับสถานีตำรวจที่อยู่ตำบลแสงตองนะครับแล้วกลุ่มเยาวชนร่วมกับทางกะฉินบุกเข้าโจมตี ในช่วงเวลา 6 โมงเย็นของเมื่อวานนี้ ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดประมาณ 30 นาทีทำให้ตำรวจพวกมินองลายเสียชีวิตไป 4 นายร่วมกับฐานชั้นผู้ใหญ่อีก 1 นายนะครับ ส่วนที่เหลือหลบหนีออกไปจากพื้นที่ หลังจากนั้นทางกระชินร่วมกับกลุ่มเยาวชนเข้าไปยึดสถานีตำรวจได้สำเร็จนะครับ แล้วกองกำลังทหารมินองลายที่มีฐานอยู่เนินดอยในเขตเมืองพากันดูว่าพวกพ้องตัวเองถูกโจมตี ก็เลยใช้ปืนใหญ่ยิงลงมาจากฐานที่กลุ่มเยาวชนร่วมกับทางกระชินเข้าไปยึดสถานีตำรวจนะครับ แล้วมีปืนใหญ่มาตกใส่ในพื้นที่ทำให้มีไฟไหม้เกิดขึ้น บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่า 10 หลังด้วยกัน เนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายมีฐานอยู่เนินดอย แล้วยิงปืนใหญ่ลงมาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองที่ถูกเข้าโจมตีนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ละกะชินตำบลแสงตองลุกเป็นไฟนะครับ ในพื้นที่เมืองพากันก็ยังมีฐานทัพพวกมินองลายอยู่ 6 แห่ง ยังไม่ถอยทัพออกไปจากพื้นที่นะครับ ฐานก็อยู่เนินดอยอยู่ที่สูงนะครับ แต่ทางกระชินร่วมกับกลุ่มเยาวชน ยึดเมืองผากั้นได้สำเร็จเมื่อหลายวันที่ผ่านมา ว่าจะขับไล่พวกมินองลายให้ออกไปจากพื้นที่ให้หมดนะครับ แต่ก็ยังมีสถานีตำรวจมีฐานทัพพวกมินองลายอยู่ในพื้นที่ ก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับ หลังจากนั้นเช้าของวันนี้ในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆกองกำลังทหารมินองลายก็ใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีอย่างหนักในเขตเมืองผากันทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหาย พี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 7 คน บาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับ เนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายทางภาคพื้นดินดูว่าสู้กับทางกระชินร่วมกับกลุ่มเยาวชนไม่ได้ ก็เลยใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีอย่างหนักยิงจรวดลงประมาณ 4 ลูกนะครับทำให้มีไฟไหม้เกิดขึ้นในพื้นที่เขตเมืองผากันตำบลแสงตองนะครับ ตอนนี้กองกำลังทหารมินองลายก็ยังยิงปืนใหญ่ลงมาใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลายังไม่หยุดนะครับ แต่ทางกระชินร่วมกับกลุ่มเยาวชนบอกกับพี่น้องประชาชน ว่าให้ระมัดระวังกองกำลังทหารมินองลายจะใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีหลายพื้นที่หลายจังหวัด แล้วจะทำให้พี่น้องประชาชนบาดเจ็บล้มตาย เวลาได้ยินเสียงเครื่องบินกองกำลังทหารมินองลายเข้ามาในพื้นที่ให้ไปหลบอยู่ในหลุมทันทีนะครับ ตอนนี้ทางกระชินประกาศเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ ในเขตเมืองผากันนะครับ เนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายก็ยังมีฐานอยู่ 6 แห่งด้วยกัน แต่สถานีตำรวจตอนนี้ไม่มีอยู่ในพื้นที่ เนื่องจากทางกระชินร่วมกับกลุ่มเยาวชนบุกเข้าโจมตีเมื่อวานนี้เข้ายึดได้สำเร็จนะครับ แต่กองกำลังทหารมินองลายใช้เครื่องบินเข้าโจมตีเมื่อเช้านี้ ทำให้บ้านเรือนสถานีตำรวจได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด แล้วทหารกะฉิ่นร่วมกับกลุ่มเยาวชนบาดเจ็บเสียชีวิตเช่นกันนะครับพี่น้อง แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเสียชีวิตไปกี่นายที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะฉิ่นนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตเมืองโมนิวาหรือกองสกายนะครับ นี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับ เนื่องจากกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่น ดูข่าวว่ากองกำลังทหารมินอ่องหล่ายลักลอบเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ เพื่อจะเข้าไปยังเขตโมนิวานะครับ มีทหารประมาณ 100 นาย เดินขบวนออกมาเพื่อจะเข้าไปยังเขตเมืองโมนิวานะครับ น้องๆเยาวชนใช้โดรนติดกับระเบิด แล้วไปโยนใส่พวกมินอ่องหล่ายอย่างหนักประมาณ 6 ลูกนะครับ ทำให้ทหารมินอ่องหล่ายเสียชีวิตไปหลายนายบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับ หลังจากนั้นทางภาคพื้นดินกลุ่มน้องๆเยาวชนเสริมกำลังเข้าไปอย่างหนักนะครับ เพื่อจะไปสู้รบกับพวกมินอ่องหล่าย น้องๆเยาวชนตั้งด่านตรวจค้นอยู่ทุกเส้นทาง ไม่ยอมให้รถพวกมินอ่องหล่ายเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับ เวลากองกำลังทหารมินอ่องหล่ายใช้รถบรรทุกเข้ามาในพื้นที่ก็ถูกโจมตีอยู่ตลอดเวลา ทหารมินอ่องหล่ายก็เลยเดินเท้าเดินเข้าบนเข้าไปในพื้นที่เขตเมืองโมนิวา เพื่อจะเอาอาหารการกินหรือลูกกระสุนปืนไปให้กับพวกพ้องตัวเอง ที่มีฐานเล็กฐานน้อยอยู่ในพื้นที่นะครับ แต่ถูกกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นใช้โดรนเข้าโจมตีก่อนนะครับ แต่ทางภาคพื้นดินกลุ่มน้องๆเยาวชนกำลังรวมกลุ่มกันเพื่อจะเข้าไปโจมตีทหารมินอ่องหล่ายทั้ง 100 นายที่เข้ามาในพื้นที่เขตเมืองโมนิวาหรือภาคสกายนะครับ ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ช่วงนี้น้ำท่วมหนักหลายพื้นที่หลายประเทศ ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่กันอย่างปลอดภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ